ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกๆท่านทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มสะเดาหวาน channel คือเก่าครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญกฐินมื้อแห่นะครับเด้อเป็นมื้อวันที่สอง มื้อที่สองของบุญกฐิน ครับช่วงนี้ทาง อาจารย์สร้างนะครับเพิ่นสิเอาบั้งไฟ พลุโบราณไปตั้งถ้าจุดตอน แห่กฐินเข้ามารอบบ้านมาฮอดวัดนะครับเนาะ เพิ่นสิเอาไป ตั้งฐานจุดไว้เอาฐานจุดไว้ แต่ว่าบั้งหนึ่งก็ ใส่ไปแล้วครับพี่น้องบั้งหนึ่งจูดไปแล้วแต่ว่าผมบ่ได้อยู่ ในงานเพราะว่าผมออกไปบ้านพอดี ครับเดี๋ยวบั้งนี้ไปตั้งไว้นะครับเนาะ ตั้งไว้รอจุด ว่าช่วงนี้อาจารย์สร้างกำลังเตรียมตัวนะครับเนาะตั้งไว้เพื่อสิบ่การเสียเวลาเพราะจะแห่กฐินมาฮอดวัดกฐินทำการจุดเลยครับไปเบิ่งกันเลยครับ
ไปจออยู่
ของไออาจารย์เสา ยังบ่ ครับพี่น้องตอนนี้มาฮอดฐานจุดเนาะครับเนาะ ฐานจุดเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อย นี่คือซาก ของบังที่แรกพี่น้อง จุดช่วง จักโมงครับ
ประมาณ5 โมงกว่า
5 โมงกว่าพอดีผมติดธุระผมบ่อยู่นะครับพี่น้อง นี่คือซากบังแรก สุดยอดครับ อยู่ไกลเติบอยู่ สถานที่การจุดกับหม่องพิธีร่ำพิธี ในงานครับ ออกห่างๆเลยเพราะว่าอันตราย วันนี้มัดใส่ต้น ขี้เหล็กเห็นไหมอาจารย์สร้าง
แอนต้นขี้เหล็กครับต้นขี้เหล็ก
ผมว่ามันต้นขี้เหล็กอะต้นขี้เหล็กบักใหญ่ให้กันนะครับ แต่ว่าเปรียบเทียบแล้วกับ ทอๆกันกับบั้งไฟเลยพี่น้องว่ามันธรรมดา พลุโบราณพี่น้องพลุโบราณ สุดยอดสุดยอด อาจารย์ฟางเพิ่งก็นั่งแต่งตัวให้ครับ บางนี่ก็คือแห่กฐินเขามาหอดวัดกับยังสิจุดนะครับพี่น้องพี่น้องรอรับชมรับฟังเสียงนำ ว่าสิเป็นจั่งใด
บางนี่ของสร้างไงเพิ่นครับ
ของสร้างใหญ่เพิ่น
ของสร้างวาด
ของสร้างวาดเพิ่น
หัวหน้าสร้างไงเพิ่นดอกบางนี่
หัวหน้าสร้างใหญ่เพิ่นบางนี่ ครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณบ่าย 3บอกบ่ทันถึงบ่าย 3ตั้งไว้ครับตั้งพลุไว้ เพื่อเป็นการที่บ่เสียเวลาตอนที่แห่กฐินเข้ามาหอดวัดอาจารย์สร้างมันกำลังแต่งตนแต่งตัวครับ ลำโตสวยงามครับสุดยอดเลย ชมเลยครับรับชมกันเลย พี่น้องใส่ไข่เลยพี่น้อง
บ่เหลือเป็นแนวเลยเอา
ไข่มากคนว่า
เงียนซากเลย
นี่พี่น้อง FC ผลงานของปีกายครับถือว่าทำไร่มากๆเลยต้นไม้แกะเปียกออกเบิดนี่ ครับนี่แกะเปียกออกเบิดมีเรียนหอดเงาเลยต้นปีกายพี่น้องต้นปีกาย ปีกาย3บังครับปีนี้4บังเบิ่งสิเป็นไง ไปแล้วบังหนึ่งครับเบื้องการ ขั้นตอนการเฮ็ดพี่น้อง
โป่งเดียว ใส่โป่งเดียวพ่อ
โป่งใหญ่โป่งหน่อย
นี่คือไส้ได้พี่น้องเด้อเพิ่นเอาไส้ขึ้นไปอาจารย์สร้างเพิ่นเอาไส้ขึ้นไปแล้ว
บ่หลายไปสิ
ร้านใส่โป่งใหญ่เรียงงาน
โอ้ยเอาซะมีละพ่อ
โป่งหน่อย
บ่ต้องใส่หลายหรอก
เพิ่นเอาไส้ผสมให้มันเป็นหยังครับอาจารย์นี่
มันเหนียวมันสิหมดมือ
บอกเพิ่นเนี่ย
ผสมให้มันเป็นหยังเว้านำไปนำแน่เพราะว่า FC เฮาสิบ่ฮู้จัก
ใช่นี่ผสมบ่ให้มือลงหอดคอมันครับคอที่แรกขันมือไว้เล็กน้อยหนุน
ไส้นี่ อ๋อ
หนุนมือไว้
โอ้หนุนมือไว้แล้วพี่น้อง FC ฟังนะอาจารย์สร้างเพิ่นบอก ผมก็บ่ฮู้รายละเอียดนำเพิ่นคือกัน
ฉันนี่บ่
3 นิ้ว
เพิ่นใส่ไส้ไป
พ่อ 3 นิ้ว
ใส่ไส้ไป3 นิ้วพี่น้อง
มาพี่ละครับ
ใส่ไส้ไป3 นิ้ว กำลังแต่งตนแต่งตัวครับ
ตังน้ำตำลงกันนะพี่ ทางลง
ขั้นตอนนะครับเนาะขั้นตอนการ ตั้งบั้งไฟคุโบราณ ขันแบบสูงเลยพี่น้องขันแบบสูงเลย
เอาเลยก่อน
ห่างจากพื้นอยู่ประมาณศอกหนึ่งพี่น้องแต่ว่าข้างล่างมีเถียดมีไม้
มันบินมาพี่ตัว พี่ก้อน
กันไว้เพื่อ
เพื่อให้มันกระแทก
แรงดันกระแทก ของบัง
เอาเลย
ใส่เสือกอีกตัวหนึ่งตัวที่จุดไปแล้ว
สามเด้อสามปอกเด้อ นี่สามตัว
ได้3 ปออันบ่นี่ ต้องขันไว้ให้เนียนพี่น้อง
ตัวนั้นมัน
ตอนจุดนี่ ตัวไผตัวมันนะครับเด้อแต่แบบที่ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งแบบ ชัดเจนเลยปีนี้เพราะว่าสิได้จูดตะเวนบังนี่บังนึงก็จูดไปแล้วช่วง5 โมงเช้าบ่ได้อยู่น้ำเพิ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าบังนี่ก็ ที่จูดตะเวนแน่อยู่ก็บ่เกินทุ่มนึง อาจจะได้เห็นจ้าๆเลย
ถึงทุ่ม
ครับสิบ่ถึงทุ่ม
มันทุ่มหนึ่งมันมืดแล้ว
มันมืดแล้วจะให้พี่น้องเห็นแจ้งๆเลยบังนี่
ทุ่ม กำลังสิทุ่มเล่านี่เนาะ
เอาเท่า
แจ้งๆเลยเป็นผู้
จับจำไม่ได้
ยังเข้ามานี่ละ
โบราณ ใส่ไส้ลงไปประมาณ2 จอก ข้างล่างพี่น้องเบิ่งชัดๆดูชัดๆพี่น้อง ชัดดูชัดๆขันสนอใส่ย่างดี
ปอกสองใส่ ปอกสองใส่ตำกัน เอาหมูแช่น้ำแล้วมันยังดีบิดแน่น
ของกันด้วยมัดปากนี่ทบสองจังกันแม่จังมันยัง ทบสองอัน ทบแบบนี้นะพี่ มันพันยังไงมัน
อาจจะมีสองแดดซองเลยพี่น้องเพราะว่าย้อนแสง อยู่ในป่าอยู่ในดงเลยล่ะเป็นวัดป่า อยู่โรงเรียนเล็กน้อยโรงเรียน มื้อนี้บ่มาโรงเรียนก็สิบ่ตื่นปานใด ช่วงว่าง5 โมง อาจารย์สร้างกำลังทำการครับขันเปาะที่สอง บางนี่หลังจากแห่กฐินรอบบ้านแล้วก็มาฮอดวัดทำการจูดเลยพี่น้อง
โอ้ครับ
ขันแน่นๆเด้อ บางคนที่ต่อเมื่อครั้งหนึ่งเจ้าบ้าง
บ่ได้ขันแหนเลยติ
บ้านขันบ่ได้
เจ้าไหนคือว่าขันบ่ได้
มันต่อขาด
อ้าว
ต่อบ่มี <laughs> ต่อบ่
บ่แม่นเอาเสียกเลี้ยงมาขัน <laughs> เสียกมัดเฟี้ยงมาขันบ่แม่นทาเด้เสียทางบ่ได้เด้
นี่บ่ขาดเด้อตัวนี้มันมีปี
ขันมันแน่นๆแน่ล่ะ
เอาละ เอา ไม่เจอตัวนั้นสิ
เอาดีรอดกันเอาไปได้ไปเถอะ
เว้ย
มันเป็นตะขาดอีกแท้เสียงปดๆหรอ
เอา
ลองอีกตัวหนึ่ง ให้สามตัว
เชือกมัด
พอดี
มัน
ตัวนี้มันหลวมเนี่ย
ตัวนี้มันยัง บ่นั่น
อาจารย์ใหญ่จูดมือเท่าที่อาจารย์ใหญ่
น้อง
อาจารย์น้อง
จีจี นี่จีจ้าเนี่ย
อีกบ่โดนพี่น้องได้ชมอีกบ่โดนได้ชมใจเย็นๆมื้อนี้อาจสิเห็นจะจะเลยมื้อนี้ ก็คือปีกายปีกายมืดจักหน่อย อาจารย์สร้าง4คนนี่พี่น้องคุ้ม บ่หลายคนคือทาง อื่นเพิ่นเฮ็ดอาจารย์สร้างมีแค่4
เนี่ยมัน
โอ้ลมแห้งปานติดบ่น้อยเนาะไฟนี่เนาะ
เฮ้ย
ไฟตอนจุดเนี่ยมันสิบ่ดับติ
โอ้ย อย่ามันลุกบึ้มบึ้ม
แม่นบ่
บึ้ม
เฮ็ดซูรูเฮ็ดซูรูอยู่บ่มีผู้ใดเข้ามาใกล้ปานไฟ
บ่อยบ่
ล้านบ่มันทาเด้ อ่ะเรียบร้อยพี่น้องรอชมอย่างเดียว เรียบร้อยรอชมฟังเสียง อีกบ่โดน
นี่หมุน
ตอนนี้อาจารย์สร้างกำลัง กอกมือพี่น้อง กำลังกอกมือ โมงครึ่งพอดี ค่ำพอดีหลังจากที่แห่ต้นกฐินเขาวัด อาจารย์สร้างลักกอกมือพอดี อีกบ่โดนพี่น้องได้ชมอีกบ่โดนได้ชม แป๊บเดียวครับ
มึงได้บังอวตารบ่
บ่ได้อยู่นำผม
เจ้
ผมจัดการไว้แล้ว
เจ้
แม่น
แล้วเขาสิเอา ของเขาเอามาต่างหากสิ
แม่น ต่างหากแต่ว่า ปันกันเรียบร้อยแต่งกันซ้ำกัน ทางผมสิลื่น <coughs> ทางผมมันสิลื่นหมู่อยู่ครึ่งโล
เออ แทกไม่มัน
บ่ได้แท้อีพะตา
ไม่มัน
บ่อันเดียว
เบิ่งเอาลงก็ได้ดอก
บึงไม่แทกไงนี่จุ่มปีฮอดปี
มันตายเลย ปีหน้ากันมันบ่ให้จุดนี่ มันหลุดอยู่เหียอยู่
ไม่เหีย
มันเหียไหม
ยังมันเหียเด้ออันตรายเด้เพราะว่ามันย่อยลงหนีเด้ มันเหียนะ ครับตอนนี้กำลังสิจูดบั้งไฟผู้โบราณนะพี่น้องเด้อ เอาเลยเอาเลย แม่นพี่น้องถ้าฟังเสียงเลยพี่น้องนะพอเห็นมืดครับ เอาใกล้ไว้เลยมืดครับ จุดแล้วพี่น้องจุดแล้วถ้าฟังเสียงเลยพี่น้องนะคุณเห็นแต่ไฟแวบๆ พี่น้องถ้าฟังนะบ่เกินนาที ดังๆเด้อเจ้าผู้ปตารักสมรักษาอย่าให้มีอันตราย เดี๋ยวไฟพี่น้อง วาบ คือนั่นวาบแท้ ยัง อุ้ยฮู้พี่น้องเฮ้ย ตกพี่เลยเป็นหยังบุนี่ จักมึงกันนะตกแป๊กมานึง ไม่เท่าเด้ เด้ ไปพี่น้องผมสิพาพี่น้อง FC ห้อยเบิ่ง พาพี่น้อง FC ห้อยเบิ่งว่ามันเป็นยังไงโอ้อยู่ไกลครับฮะ บ่เอาคูปูนออกดิ ไม่แห้งพี่น้อง
ปาโต้ กูใส่ลมมันบ่ธรรมดา
โอ้ยเอา แม่ม
ผู้ใส่ตั้งไว้ล่มลางงางพี่น้องเอ้ย
เอาเบียบไฟกันนะ โอ้ยทำลายล่างอีหลีพี่น้อง
ดังคักดังเนี่ย
ธรรมดาดิ
ป้าตัว
กกขี้เหล็กเหยียบขาดพี่น้องเอ้ย
ผู้ชายลม
อ่อนซ่อนเลย
กกขี้เหล็กเหยียบขาด
ม
เขียดีมันบ่เถียด เถียดตัวนี้บ่
เถียด
มันตัดมานั่นล่ะเถียดบ่
เถียดยั่งเถียดยั่ง เถียดยั่งอยู่เถียดยั่งอยู่
นั่นล่ะ
โอ้มันยังแน่บ่ตามที่ยิง
นะ
นี่ยั่งเนี่ยมันบ่หอดเถียดปานใด
ตามที่ยิงเดียว
พอกันกับบางแรก
เป็นน้ำมือบ่คือเป็นน้ำหยัง
ตามที่ยิงเดียวจะเถียด
แสดงมัน หลุดลงตัวเลยตัวสนอบ่
แมนแต่ว่าดังแห้งอีหลีว่ะ
หลุดลง
เอาสุดยอดพี่น้องสุดยอดสุดยอดแล้วครับ
ตัวนี้
ยังอีกสองบังพี่น้องเดี๋ยวรอเจอกันนะครับอีกสองบังเป็นมื้ออื่น
ตัวทึ่งมันอ่อน ตัวทึ่งมันบ่แน่น
ตี
ตามที่ยิง
5ครับช่วงเพิ่นทอดกฐินแล้วครับเราเจอกัน
เถียดมันต้องเหลือแต่เถียดนะ นู่นนี่บ่เหลือดิ
คลิปนี้ไว้สักนี้ก่อนนะพี่น้องนะ
เหลือ ต้องอย่างนี้
มันตีเงาอ่ะ
ไว้สักนี้ก่อน
มันดึงมาเนี่ย นี่เสีย
อยู่นี่มันบ่ดังดอกแต่ว่าไปอยู่ข้างนอกมันสิดังกว่านี้
คือว่า